แอดมินชอบการให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนะครับ ของกัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ชอบมากๆ โดยขณะที่สัมภาษณ์ไปก็จะมีเตยหัตถยาแล้วก็เดียจรัสพรเนี่ยยืนประกบหลังเสมือนเป็นบอดี้การ์ดนะครับ น้ำเสียงของชมพู่น่าฟังมากๆ เท่าที่ฟังเนี่ยชมพู่ไม่ได้น้อยใจเลยนะ ที่มีคนติหรือว่าบอกว่าเธออ้วนอวบขึ้น เธอกลับอารมณ์ดีด้วยแหละ ยิ้มตลอดนะครับ น่ารักมากๆ ไปฟังกันให้สัมภาษณ์ของกัปตันพู่พรพรรณกันเลยดีกว่า ไปกันเลย
ค่ะ
สองเกมผ่านไปเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มจูนกันได้บ้างยัง
อืม ถือว่าดีค่ะ เพราะว่า
กันได้บ้างยัง
อืม ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าที่เสียงต่ำไม่ใช่ว่าอุ๊ยอะไรอย่างนี้นะคือ จะบอกว่าทุกคนเข้าใจเนาะมันก็สองปีแล้วเนาะเราลงในนามทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า feeling อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมันกลับมาหนูรู้สึกแบบแมตช์แรกเลยนะหนูพูดจริงๆเลยหนูรู้สึกแบบจะร้องไห้อะแมตช์แรกเลยเซตสองหนูจะร้องไห้อะไรเงี้ยหนูรู้สึกมัน comeback อะค่ะ
ตัวชมพู่เองที่ตอนนี้เป็นกัปตันทีมมาลุยซีเกม
โอ้ตื่นเต้น
ยังไงบ้าง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นบอกเลยว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นมากค่ะ ก็แบบพยายามแบบอุ้ยเป่าปากอะไรเงี้ย จะเห็นหน้าแบบอ้วนๆอยู่หน้ากล้องก็แบบเป่าปากอยู่ตื่นเต้นค่ะ
หน้าที่ของเรา